สบายดี สบายดีท่านผู้ชม สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพฮักทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้อง ห่างหายไปหึงพอสมควรพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าสาวลาวก็มีเวียกยุ่งยากแน่พี่น้องเอ้ย แล้วก็สาวลาวก็บ่ค่อยสะดวกสบายภายในครอบครัวนี่แหละพี่น้อง แล้วก็รวมทั้งตัวสาวลาวเองนี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวลาวมีโอกาสสาวลาวก็เลยสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้กะ มื้อนี้สาวลาวอยู่เฮือนยังบ้านพี่น้องบ่ได้ไปไร่ไปนา เนื่องจากว่าสาวลาวก็หากะคลอดลูกใหม่พี่น้องหากะได้ห้าหกมื้อนี่แหละ ตอนนี้ก็ยังพักอยู่เฮือนอยู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหนักก็บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าสาวลาวก็บ่ได้คลอดเองนะ สาวลาวก็ทำการผ่าผ่าตัดนั่นแหละพี่น้องออก เพราะว่าสาวลาวมีลูกแฝดสองคนพี่น้อง ผู้หญิงหมดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้สาวลาวก็นั่งเฝ้าเพิ่นเลี้ยงเพิ่นอยู่เฮือนนี่แหละพี่น้อง คันไปไร่ไปนาก็สาวลาวก็ยังบ่หันบ่แฮงหั้นนะ แล้วก็เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้ ตอนนี้ก็เลี้ยงลูกน้อยไปก่อนพี่น้อง มีแต่เฒ่าใหญ่เพิ่นออกไปนาผู้เดียวเพิ่น อ่ะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวลาวสิถ่ายวิดีโอหลานน้อยให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมาชมบรรยากาศนำกันพี่น้องอยู่เฮือนยังบ้านกะ หลานน้อยก็นอน หลานน้อยก็ผู้หลับผู้ตื่นพี่น้อง เอานมให้กินมื้อกี้นี้ผู้ละอ่อน เนื่องจากว่ากระเพาะเพิ่นมันยังบ่กระเพาะน้อยพี่น้อง สาวลาวก็ให้กิน สาวลาวก็ให้กินเทื่อละอ่อนไปก่อนพี่น้องเอ้ย นี่พากันหลับสองคนเอ้ยน้อง อยู่เฮือนยังบ้านพี่น้อง พากันฮู้พากันดีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไห้ได้ฮ้อง นี่ติ้งอ่อนๆแอดๆตามภาษาเด็กน้อยหั้นแหละพี่น้องนี่เด้ เอ้อยู่เฮือนยังบ้านพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่บ้านก็เงียบเงียบ คนออกไร่ออกนา คนอยู่นาอยู่ไร่ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝน กำลังเข้าสู่ฤดูทำนาหั้นแหละพี่น้อง กำลังเข้าสู่ฤดูฝนทำนาทำไร่ นม นมหลานน้อยแหละนี่ สาวลาวก็เลี้ยงลูกใส่นม นมฝุ่นแลคโตเจนพี่น้อง เพราะว่านมสาวลาวมันบ่ค่อยหลายหั้นนะ บ่ค่อยมี ก็เนื่องจากว่าสาวลาวบ่ได้คลอดลูกเองหั้นนะ แล้วก็บ่บ่ได้กินน้ำร้อน หมอเพิ่นบ่ให้กินน้ำร้อน เพราะว่าสาวลาวผ่าตัดออก แล้วก็ทำหมันไปเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ก็เลยเลี้ยงลูกใส่นมฝุ่น แล้วก็นมแม่ก็มีอยู่น้อยหนึ่งก็บ่พอสิอิ่มหั้นนะพี่น้อง สาวลาวก็เลี้ยงใส่นมฝุ่นไปนำ เดี๋ยวพากันหลับแล้วเมื่อกี้นี้ยังพากันติ้งอ่อนแอดอ่อนแอดอยู่ นี่ สองคนเลยน้อง แล้วก็ได้จากมือฮอดขวบแล้ว นี่ แล้วก็ฮอดขวบเกิดได้จากมือบุ หาหกมือนี่แหละพี่น้อง อืม อืม อยู่เฮือนยังบ้านพี่น้องเอ้ยเงียบเหงาอยู่บ้านอยู่ซอง คนก็อยู่ทงไฮ่ทงนาผู้หลาย อยู่ทางลุ่มจักพากันเฮ็ดกินหยัง อุคลุก โอ้ตู้แม่แล้วจักเฮ็ดหยังนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก เพราะว่าสาวลาวก็เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้หั้นนะ สาวลาวผ่าตัดออกพี่น้อง อืม ทำการคลอดเองบ่ได้ต้องผ่าตัดออกแล้วก็เลยเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้แล้วก็มีแต่ตู้แม่เพิ่น เฮ็ด สู่กินนี่เด้ โอ้ อยู่ลุ่มพอ ลูกเต้าก็ซอยเกลือเป็ดเกลือไก่ล้างถ้วยล้างจานหั้นแหละ ตู้แม่แล้วก็เป็นผู้เฮ็ดนำความกินความอยาก สิใช้เวลาอีกเป็นเดือนพู้นแหละพี่น้องเอ้ยสาวลาวจั่งสิเฮ็ด แลงแต่งง่ายได้คือแต่เก่า ตอนนี้ก็แข้งขาก็ยังบวมอยู่คือเก่าพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเวียกหนัก ตื่นมาก็ครัวลูกครัวเต้าแล้วก็นั่งนั่งพักผ่อนไปนำแบบซี้แหละ งองแงงงองแงงหลานน้อย มุ้งก็น้อย ต้องได้กวบทางยาวไปจั่งซี้ก่อน ยังเจ็บแผลเจ็บบาดอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ลุกได้ไปได้แต่ว่ายังเจ็บยังเคืองอยู่เฮ็ดเวียกหนักเวียกหนาบ่ได้ บรรยากาศ ดอกไม้ก็ แตกขึ้นงามงามดอกไม้ก็ดีช่วงนี้ฤดูฝนนี่ดอกสิบ่ค่อยหลายพี่น้อง เป็นหน้าฝนเลยโอ้มีแต่ใบไม้ใบหญ้าสาวลาวก็ อนามัยบ่ได้พี่น้องเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้ ลูกเต้าก็เกลือเป็ดเกลือไก่ แม่เฒ่ากับแม่เฒ่าก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยาก หกปันดงพี่น้องเอ้ย นี่ยาย เฮ็ดกินกองกอกองกอย แสงจันทร์ เฮ็ดเพียง สบายดี สบายดี สบายดีพี่น้อง <laughs> เป็นได้แพงบ่น้องฮะ น้องเจ้าชื่อแนวใด
อุ๋มอิ๋ม
น้องอุ้มกับน้องอิม เออ เฮ็ดกินเพียงแม่เลย
ต้มปลาเฮ็ดแจ่ว
ต้มปลาเฮ็ดแจ่วกองกอกกองกอยอยู่ตารางพู้นพี่น้องเอ้ย
คนบ่มีเฮือนเฮ็ดอยู่ตารางกินไปแล้ว
<laughs> คนบ่มีเฮือนแล้วว่าอยู่กับดินกินกับทรายว่า <laughs> จักเพียงเป็นเพียงทั้งเป็ดทั้งไก่อุคลุก สาวลาวก็บ่ได้อนามงอนามัยพี่น้องเฮ็ดหนักเฮ็ดหนาบ่ได้ อดไปก่อน ตามสภาพ <laughs> มีแต่ลูกเต้าเพิ่นเฮ็ด ก็ส่ำเด็กน้อยหั้นแหละพี่น้อง ให้คือผู้ใหญ่ก็บ่คือแล้ว ลมเย็นดีดีอยู่นี่ น้องอุ้มน้องอิม แดดส่องน้องอุ้มอิมเลย แดดส่องแล้วอุ้มอิมนี่ เออ ใส่ผ้ากั้งเอาเนาะ
มาถอกเห็ดเพียงมาถอกใส่บนอันนั้น
แดดสิส่องอุ้มอิมแล้ว แดดส่องอุ้มอิมแล้ว แดดส่อง แดดส่องหลานน้อยพี่น้อง สาวลาวก็เลยเอาผ้ามาขังไว้เด้ เฮ็ดผ้ากั้งขัง สาวลาวก็เอานมให้เพิ่นกินเมื่อกี้นี่พี่น้อง พากันนอนเรียนกันเสลอยอยู่ บ่ค่อยดื้อเด้พี่น้อง บ่ได้สอได้นี่เด้ บ่บ่ไห้บ่ฮ้อง มีแต่หิวก็ตื่นมาอีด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 หน่อยหนึ่งแล้วก็เอานมให้กินแล้วก็แล้ว นี่เด้นมที่สาวลาวเลี้ยงเพิ่นก็ นมฝุ่นแลคโตเจนแหละพี่น้อง นมสาวลาวเองมันบ่หลายพี่น้องเอ้ย มันบ่พอกิน สาวลาวบ่ได้กินน้ำร้อน เพราะว่าสาวลาวบ่ได้คลอดเองหั้นนะ แล้วบ่ได้กินน้ำร้อน น้ำนมก็มาบ่แฮง ถึงสิแฮงก็คือสิบ่พอหั้นนะ เพราะว่าเด็กน้อยสองคนหั้นนะ ลูกแฝดพี่น้อง สาวลาวได้ลูกแฝด แฝดหญิงพี่น้องเอ้ย พากันนอนพี่น้องเอ้ย หลานน้อยนอน หาก็ฮอดขวบเจ็ดมื้อหั้นแหละพี่น้อง เจ็ดมื้อ เกิดวันจันทร์ มุ้งนี่ก็น้อยโพด มุ้งแม่ย่าซื้อให้ แม่ย่าซื้อให้หลานน้อย สมว่าหลานน้อยอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่ จนกวบทางยาวบ่ได้กวบทางขวางเอา นอนเฮียงกันเสยลอยอยู่ฮะก็ได้เจ็ดมื้อพี่น้อง กินนมแลคโตเจน แลคโตเจนเบอร์หนึ่งก็ถุงกล่องหนึ่งก็แสนซาวเลยได้อพี่น้องเอ้ย นี่ ຕີງງອງແງງງອງແງງເລີຍ ນີ້
ສົບມືອອກເລີຍ
ສົບມືເອົາອອກ ໃສ່ໃຫ້ນ້ອງແດ່ ອືມ ແພງບໍ່ນ້ອງເຈົ້າຫະ
ແພງ
ປ້າ ກິນປາແດກອີແມ່ເຂົ້າມາຫູດັງຫອມຄ່ອຍໆ ເປັນຕາຢາກ <laughs> ຕົ້ມປາແຈ່ວກັບໜຶ້ງຜັກ ເອົາເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ່າງເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ສາວລາວກໍຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ສຳລັບຄລິບຫຼານນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ອັບເດດຫຼານນ້ອຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ຫາກະເກີດໄດ້ເຈັດມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກະຮອດຂວບ ເກີດວັນຈັນ ຫາກະຮອດຂວບ ແຕ່ເພິ່ນກໍແຂງແຮງດີຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເກີດມາກໍບໍ່ໄດ້ອົບບໍ່ໄດ້ຫຍັງດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເດັກນ້ອຍກໍແຂງແຮງ ນ້ຳໜັກກໍບໍ່ຫຼາຍດອກ ແຕ່ວ່າເພິ່ນແຂງແຮງ ຜູ້ນັ້ນຜູ້ໜຶ່ງໂລ ຜູ້ໜຶ່ງສອງໂລຫ້າ ຜູ້ໜຶ່ງສອງໂລຫົກພີ່ນ້ອງ ອ່າ ເອົາເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວລາວກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ.